รักษาศีล5 ปี ปฏิบัติตามธรรม
ฟูส ปีใหม่
เรียนเชิญทุกท่านมาร่วมสวดมนต์
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ตุ๊กก็จะพาเพื่อนๆมาสวดมนต์ข้ามปีนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันค่ะ ตอนนี้เรามาถึงบริเวณหน้าหน่วยรักษาดินแดนนะคะพี่ตุ๊กเข้าไปจอดรถด้านในนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆเดินรอบๆพระมหาราชวังหรือรอบสนามหลวงนะคะ เราก็จะไปตามจุดต่างๆที่เขาจัดงานปีใหม่นะคะ
ในวัดโพธิ์จ้า
ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์ข้ามปีที่วัดโพนะคะ เราก็จะมาวัดแรกก่อนค่ะ วัดโพนะคะ แล้วก็จะไปทางวัดอรุณ แล้วก็ไปเรื่อยๆค่ะ ตามเส้นทางถนนที่เราเดินผ่านนะคะ มาค่ะทุกคนไปเลยค่ะ ไปนี้พา ทัวร์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันยาวๆเลยค่ะครั้งแรกเราก็เข้ามาไหว้พระนอนที่วัดโพก่อนนะคะ ก่อนที่จะเดินไปในสถานที่จัดงานต่างๆของกรุงเทพในวันนี้ค่ะ เราก็ลองท้องด้วยขนมครกกับขนมเบื้องค่ะ หลังจากนั้นเราก็เดินไปบริเวณท่าเตียนต่อค่ะ เราจะข้ามไปวัดอรุณนะคะทุกคน แต่พี่ตุ๊กข้ามไม่ได้นะคะ
ตุ๊กก็อยู่ที่ท่า
ท่าเรือข้ามฟากหมดเวลาข้ามค่ะ
เรือข้ามฟากท่าเตียนนะคะ พอดีเราจะข้ามไปวัดอรุณค่ะทุกคนแต่ว่าเรือ ปิดแล้วนะคะ ก็คือเขาไม่วิ่งแล้วค่ะ เราก็จะให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศของวัดอรุณในยามค่ำคืนของวันที่ 31 นะคะ วันนี้เรามาเคาน์ดาวน์ที่ สนามหลวงค่ะ มาสวดมนต์ข้ามปีนะคะ เราก็เลยจะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศของ งานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ที่แต่ละวัดต่างๆเขาจัดนะคะ เมื่อกี้เราก็มาที่วัดโพแล้วนะคะ ก็มี การจัดงานอยู่ค่ะ แล้วก็มีสวดมนต์ข้ามปีนะคะและนี่เราก็จะพาเพื่อนไปที่วัดอรุณแต่ข้ามไม่ได้นะคะ เราจะต้องนั่งแท็กซี่ไปซึ่งรถก็ติดพี่ตุ๊กก็เลยจะให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศของวัดอรุณอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แล้วเราก็จะเดินไปที่ ตามที่เขาจัดต่างๆของบริเวณใกล้เคียงกันนะที่ฟูส ผ่านวัด Amazing Thailand Countdown เราก็ มาเข้าแถว เพื่อจะเข้าไป จุด Amazing Thailand Countdown 2025 Amazing Thailand Countdown 2025 ในวันที่ 28 ถึง 1 มกรา นี่ อันนี้ของ ป้ายของกรุงเทพใช่ค่ะ เข้าชมฟรีค่ะ ก็จะมีฟรีคอนเสิร์ต ใช่ มีกิจกรรมของต่างๆเข้ามาบริเวณด้านใน อันนี้เขาก็จะตรวจ ต้องตรวจกระเป๋า ใช่ตรวจแปลว มันผิดกฎหมายไง Amazing Countdown เรามาเข้าเรียนด้านในค่ะ นี่
จะได้ลุ้นรับรางวัล
ค่ะ
นะครับ หลังจากนั้นเราจะประกาศผลผ่านทางแฟนเพจ Facebook ของ Amazing Thailand Countdown 2025 นั่นเองครับ นอกจากนี้ครับเวลาเรามาเที่ยวที่ประเทศไทยแล้วสิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้ร่วมมาเป็นการสร้างกิจกรรมที่ดี แล้วก็ประสบการณ์ในการท่องเที่ยวด้วยนะครับ นอกจากที่ท่านจะได้เห็นพระปรางวัดอรุณที่สวยงามแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่เป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์ความสวยงาม ก็จะเป็นของอร่อยที่แตกต่างกันออกไป หรือจะเป็น must try กิจกรรมที่ต้องลองลุย ซึ่งก็มีหลายกิจกรรมที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ สิ่งที่ให้คุณได้ไปเรียนรู้สัมผัสกับวิถีชีวิตแล้วก็อัตลักษณ์ชุมชนกันอีกมากมายด้วยนะครับตอนนี้ด้านบนเวที
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนค่ะห้ามนำอาหาร ขึ้นมาบริเวณด้านบน
บริเวณด้านนี้ถ้าใครที่ไม่
25 ตอนนี้นะครับผมมาอยู่บรรยากาศ
โหเต็มเลยอ่ะ
ไปเคาน์ดาวน์หรือไม่ไปสวดมนต์ข้ามปีนะคะก็จะอยู่บริเวณจุดตรงนี้ค่ะทุกคนก็จะเจอการแปลอักษรของโดรนการจุดพลุสวยๆนะคะ
คนแน่นเลย
เราก็จะชมตรงริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะสำหรับพี่ตุ๊กก็จะเดินไปที่สนามหลวงต่อค่ะ
ด้านนี้ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ เมื่อกี้ที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือ Golden Place ค่ะ ตรงนั้นก็ราชนาวีสโมสรนะคะ ที่เราผ่านมาค่ะ อุโมงค์ที่จะลอดลงข้างล่างนะคะ เขาก็ปิดเวลากลางคืนก็ไม่ให้เราเดิน ลัดเราก็จะเดินตรงนี้ก็คือกลางถนนได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะปิดไม่ให้รถวิ่งผ่าน นี่สวยมากเลยทุกคน ด้านหน้าโน้นที่เรามองเห็นก็จะเป็นพระเขี้ยวแก้วค่ะ ตอนนี้เขากำลังปิดอยู่นะคะ เพราะว่าเขาจะจัดพื้นที่ให้สวดมนต์ข้ามปีค่ะ ก็ให้ประชาชนออกมาด้านนอกก่อน 3 ทุ่มก็ค่อยเข้าไปใหม่ได้อีกรอบหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็ เดินอยู่บริเวณด้านนอกค่ะ เราก็จะดู ไฟ บริเวณด้าน หน้าพระบรมมหาราชวังนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคนในยามค่ำคืนค่ะ วัดมหาธาตุค่ะ พระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วนะคะ จะเปิดให้เข้าสักการะก็คือ 5 ธันวาถึง 14 กุมภาพันธ์ค่ะ ตั้งแต่เวลา 7 โมงถึง 2 ทุ่มค่ะ วัดมหาธาตุ ยุวราชรังสฤษฎิ์ ราชวรมหาวิหาร
แล้วก็ข้ามฝั่งมาทำบุญที่วัดมหาธาตุต่อค่ะ วันนี้คนคึกคักมากๆเลยค่ะ ตามสถานที่ต่างๆที่จัดงานนะคะ วัดมหาธาตุก็จะมีสวดมนต์ข้ามปีด้วยค่ะ เดินเข้ามาบริเวณด้านในของกินเยอะมากๆเลยค่ะ ใครที่หิวนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ มีอาหารขายเพียบเลยค่ะทุกคน เราก็เดิน เข้าไปไหว้พระด้านในก่อนค่ะ แล้วค่อยออกมาหาของกินต่อนะคะทุกคน
ยุคจะดูโงเ่เฮงนะครับ คนเรามีโงเ่เฮง
วันนี้ที่วัดก็จะมีห่มผ้านะคะ ต้นศรีมหาโพธิ์ด้วยค่ะ แต่พี่ตุ๊กมาเขาห่มไปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าเราก็เดินนะคะ ชมต้นศรีมหาโพธิ์ค่ะ
อันนี้คือพระศรีมหาโพธิ์ค่ะ 2361 นะคะ วันนี้ก็มีห่มผ้า ประมาณเวลาทุ่มหนึ่งค่ะ เราเดินมาเขาห่มเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มีแต่อันเดไส้กรอกแล้วกินอ่ะ นี่ไงมีโต๊ะนั่งกินด้วย กินไหม นี่
พี่ตุ๊กก็กินกระเพาะปลาท่าดินแดงนะคะทุกคนอร่อยมากค่ะ หลังจากอิ่มแล้วก็จะเดินเข้าไปทำบุญด้านในของวัดต่อค่ะ ในระหว่างที่รอ สวดมนต์ข้ามคืนนะคะ เราก็จะ ค่อยเดินย้อนไปที่สนามหลวงค่ะ ก็มาทำบุญด้านในกันเลยค่ะ คนก็เยอะค่ะ แล้วที่วัดมหาธาตุก็จะมีสวดมนต์ข้ามปีด้วยนะคะ ใครสะดวกที่ไหนก็ทำบุญได้ที่นั่นค่ะ สวดมนต์ได้ที่นั่นเลยค่ะ
ร่วมทำบุญทอดผ้าป่า
อันนี้เป็นวัดแรกนะคะที่พี่ตุ๊กได้เข้ามาครั้งแรกเลยค่ะ ทุกคนก็คือผ่านตลอดเลยค่ะ ตั้งใจจะแวะมาไหว้มาสักการะมาทำบุญที่วัดมหาธาตุก็เพิ่งจะมีโอกาสได้เข้ามาก็ถือโอกาสพาเพื่อนๆชมไปเลยนะคะ ในยามค่ำคืนวันนี้วัดเขาประดับไฟสวยมากๆเลยค่ะ
รูป ทำจิตให้สงบไม่ห่างเหินจากฌาน สามเป็นผู้หมั่นปฏิบัติวิปัสส
3 ทุ่มแล้วค่ะทุกคนเราก็จะเดินไปที่บริเวณสนามหลวงนะคะ ตรงที่เขาจัดพิธีสวดมนต์ข้ามปีค่ะ เดินมาถึงคนเยอะมากๆเลยค่ะ ทุกคนเขามารอเข้าสวดมนต์ข้ามปีกันเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ เราออกมานะคะของพี่ตุ๊กได้ลำดับที่ 5,515 นะคะ 5515 ค่ะทุกคน
ครับ ที่ได้คอย ให้กับทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ และไม่ลืมที่จะดูแลบุตรหลานหรือว่า ญาติผู้ใหญ่หรือว่าท่านที่ดูแลตัวเองไม่สะดวกนะครับที่ เดินทางมาร่วมกับท่านอย่างใกล้ชิดนะครับ รวมถึงสิ่งของที่นำติดตัวมากับท่านนะครับโทรศัพท์มือถือ บัตรประชาชนกระเป๋าต่างๆนะครับขอความกรุณาทุกท่านได้โปรดดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ ไม่เผลออาจจะมีการทำหล่นหายหรือสูญหายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อความสะดวกของทุกท่านในการเข้าร่วมกิจกรรมขอความกรุณาทุกท่านนะครับ ได้โปรดเข้าร่วมกิจกรรมอย่างมีสติ และได้ร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงกันครับ ขอบพระคุณพี่ๆจิตอาสารวมถึงพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านนะครับ ที่ได้ช่วยอำนวย ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่เพื่อ
พี่ตุ๊กก็เดินมาถึงบริเวณด้านหน้าพระเขี้ยวแก้วแล้วค่ะ หลังจากเราไหว้ขอพรพระเขี้ยวแก้วเสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่ตุ๊กก็จะเดินไปหาที่นั่งค่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามยังมีที่นั่งว่างอยู่นะคะ พี่ตุ๊กก็จะย้อนไปค่ะทุกคน แต่ถ้าไม่มีที่นั่งเราก็จะย้อนไปสวดมนต์ข้ามคืนที่บริเวณวัดโพเหมือนเดิมค่ะ ตามที่ตั้งใจไว้นะคะ ซึ่ง พอไหว้พระเขี้ยวแก้วเสร็จเรียบร้อยเดินมาบริเวณฝั่งตรงข้ามเรานะคะ ทุกคนก็คือคนไปจองพื้นที่เต็มหมดแล้วค่ะ ก็สรุป พี่ตุ๊กก็ไม่ได้มีที่นั่งนะคะ แต่บางคนเขาก็เอากระดาษมาเขาก็จะนั่งกับพื้นค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าพี่ตุ๊กคือว่าไปไหว้ สวดมนต์ข้ามปีที่วัดโพนะคะ ปีนี้ คนมาสวดมนต์ข้ามปีเยอะมากๆเลยค่ะ มาทั้งเที่ยวแล้วมาสวดมนต์ข้ามปีนะคะ คือใส่ชุดขาวมาเยอะมากๆค่ะ เราออกมาบริเวณด้านนอกแล้วนะคะ เราก็จะเดิน กลับไปที่วัดโพเหมือนเดิมค่ะ อันนี้นะคะถนนก็ค่อนข้างจะโล่งแล้วค่ะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆค่ะ เราก็ไหว้ศาลหลักเมืองค่ะ ศาลหลักเมืองเปิดให้เข้าไปไหว้นะคะ นี่เราก็จะเดินไปต่อค่ะ ชมบรรยากาศสองข้างทางสวยๆกันไปยาวๆค่ะ กว่าจะถึงวัดโพค่ะ เดินชมไฟสวยๆมาถึงวัดโพเรียบร้อยแล้วค่ะ เดินในยามค่ำคืนบรรยากาศดีๆก็จะไม่ค่อยเมื่อยเท่าไหร่ค่ะทุกคน เรามาถึงบริเวณวัดโพค่ะ พิธีกำลังเริ่มพอดีค่ะ เราก็จะนั่ง อยู่ทางบริเวณด้านหน้านะคะ มองเห็นพระประธานในโบสถ์เลยค่ะทุกคนในพระอุโบสถนะคะ สวยงามค่ะ นี่คนแน่นเลยค่ะ พื้นที่ที่จัดไว้นะของวัดโพประมาณ 5,000 ที่นั่งก็เต็มหมดค่ะ
ยมัง
ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วค่ะทุกคน นี่ Happy New Year 1 มกราคม 2568 ค่ะ มีความสุขมากๆนะคะเพื่อนๆ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนค่ะ ปีนี้ถือว่าพี่ตุ๊กพาเพื่อนๆมาเอาบุญกันแต่ต้นปีเลยนะคะ เขาดาวยันเที่ยงคืนที่วัดโพธิ์เลยค่ะ ก็ชมพลุสวยๆนะคะ พี่ตุ๊กก็จะอยู่บริเวณกันด้านนี้นะคะ ก็จะมองไม่เห็นค่ะ ไม่ได้ออกไปที่บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ จะเห็นพลุแสงพลุสวยๆนะคะ พี่ตุ๊กก็ได้เห็นใกล้ๆตรงนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆค่ะยามปีใหม่วันนี้ เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ ใครทำ YouTube ก็ขอให้ปังๆทุกช่องนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคนอันนี้พี่ตุ๊กก็จะเดินมาทางด้านนี้วัดโพธิ์เขาก็จะมีแจกน้ำมนต์นะคะ หรือน้ำพุทธมนต์นะคะ ให้ทุกท่านที่มาด้วยค่ะ
ปีใหม่
วันนี้พี่ตุ๊กขอลาไปกับภาพการแปลอักษรของโดรนนะคะทุกคน เราก็จะเอามาให้ชมเล็กน้อยค่ะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้าและ EP ถัดๆไปนะคะ ทุกคนวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ